จาก หน้าไพ่นะก็ มี จากหน้าไพ่นะอันนี้ก็ไม่มีธาตุดินนะมีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกเลยนะแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินอย่างเดียวนะแต่ธาตุดินมีโผล่ขึ้นมาราศีเดียวนะก็คือมังกรนะก็อันนี้นะก็จะมีเด่น Empress นะวันศุกร์ The Sun วันอาทิตย์เด่นราศีมังกรนะราศีเมถุนนะ The Lover ราศีสิงห์นะ Strength แล้วก็ Death พิจิกนะ จากหน้าไพ่นะ เป็น Devil ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ Death แล้วก็10ไม้นะน่าจะมีประเด็นเรื่องของคนเก่านะ หรือเป็นอะไรที่จบไปแล้วก็ได้นะรู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือพยายามมาพอสมควรนะหรือคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึก ที่เป็นอะไรที่ depending นะเยอะเหลือเกินแล้วคุณไม่สามารถตัดเขาได้นะ Devil ก็คือมังกรนะคุณหรือเขาก็ได้นะไอตัว Devil เนี่ยเป็นลักษณะของด้าน dark ด้านเทาหรือเป็นอะไรที่เป็นบ่วงผูกกันไว้นะมีความผูกพันมีความอะไรที่ เป็นกรรมก็ได้นะวิบากกรรมนะที่ดึงให้คุณเขาต้องมาเจอกันนะแล้วก็เป็นอะไรที่ยัง ตัดไม่ได้นะตัดยากนะคนเก่าๆทำให้คุณรู้สึกเยอะอยู่นะแต่ก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาคืนดีนะคนนี้เป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาระยะทางได้นะไพ่ Strength หนึ่งถ้วยนะจะมีข่าวดีได้เริ่มกันใหม่หรือได้กลับมาคืนดีกันใหม่ก็ได้นะสามถ้วยคือการ คืนดี reunion ก็ได้นะในนี้จะเป็นพลังงานของฝั่งผู้ชายนะถ้าเข้มมากเขาก็อาจจะต้องยอมฝั่งผู้หญิงนะ feminine นะ ก็ไพ่ Strength ส่วนใหญ่ผู้ชายจะยอมผู้หญิงนะนี้ผู้หญิงจะนำนะเพราะผู้หญิงจะอายุมากกว่า 5-10 ปีอะไรอย่างนี้นะหรือว่าแล้วแต่นะว่าอายุห่างกัน ขนาดไหนนะแต่ตรงนี้เป็นรักต่างวัยได้นะไพ่ Strength ผู้หญิงจะโตกว่านะ The Sun นะเหมือนเขาคิดหาทางออกหรือว่ารู้แล้วนะว่า อะไรที่มันดีที่สุดสำหรับเขานะเจ็ดถ้วยนะกำลังคิดมากคิดเยอะอยู่เลยนะถ้าไม่ใช่ในอดีตเขา มีตัวเลือกเยอะนะเขากำลังคิดมากอยู่นะว่าการที่จะกลับไปคืนดีนะแต่เขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะในแต่ละ step แต่ตอนนี้เหมือนเขาคิดออกแล้วนะมี The Sun นะ แต่ในฝั่งคุณนะเป็นไปได้ว่าคุณยังคงปิดกั้นบล็อกเขาอยู่หรือคุณรู้สึกว่าคุณ รับไม่ไหวกับคนเก่าๆนะคุณอาจจะเอือมระอากับเขาก็ได้นะ The World คือ คนไกลคนต่างแดนหรือคนเก่าที่จบไปแล้วแต่อาจจะมีการวนกลับมาเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่า The World คือ move on เป็นวงกลมเป็นลูกโลกกลมๆนะที่มัน หมุนเวียน กลับมาได้นะไม่จบสิ้นนะ คุณจริงๆแล้ว ก็เป็นที่หนึ่งในใจเลยนะเป็น Empress เป็น safe zone เป็นคนที่อบอุ่นใจดีเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เข้าใจเขาที่สุดเลยนะแล้วก็เรียกว่าปลอดภัยนะเป็นอะไรที่ เขายกไว้นะว่าคุณก็เป็น safe zone ไปเลยนะมีความรู้สึกยังมีแรงดึงดูดมี passion ยังชอบอยู่นะ หรือนะ แต่ตรงนี้นะถ้าจะบอกว่ามีเป็นรักทางเลือกก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันขึ้นมาใต้ Empress นะน่าจะหมายถึงตัวคุณเนี่ยนะที่เขายังรู้สึกมีความหลงใหลหรือชอบบางอย่างในนี้นะนอกจากความใจดีหรือความเป็นแม่ของคุณนะหนึ่งถ้วยนะอาจจะได้เริ่มใหม่นะมีแฟนใหม่ก็ได้นะแต่น่าจะเป็นการเริ่มใหม่มากกว่านะเริ่มต้นใหม่มีข่าวดีได้นะหรือเขาอาจจะมีข่าวดีๆให้กับคุณก็ได้นะในตอนนี้คุณอาจจะมีการนะปฏิเสธตัวเองบล็อกใส่กันเพราะว่าไอ้ Strength เนี่ยเป็นคู่ลักษณะเหมือนคู่กรรมนะคู่ที่ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยนะแต่ก็หนีกันหลุดกันไม่พ้นนะ Strength คือเป็นคู่นะแต่อาจจะแข็งใส่กันทั้งคู่นะไม่มีใครยอมใครนะแต่สุดท้ายมันก็ต้องคนละครึ่งทางนะแต่นี้หนักไปทางผู้หญิงจะนำนะผู้ชายต้องยอมฝั่งผู้หญิงนะไม่งั้นไม่รอดนะมีเกณฑ์ของการ move on เป็นวงกลมนะถ้าจบไปแล้วจะได้กลับมาเริ่มใหม่นะแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ทำอะไรนะยังลังเลสับสนอยู่นะสองดาบนะก็เรียกว่าคนเก่ามีอิทธิพลนะเพราะว่า10ไม้เลยนะแบบหนักมากเลยนะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีนะเพราะมีทั้ง3ถ้วยและ1ถ้วยนั่นเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้